สวัสดีครับ วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยามเช้านะครับ มานิมนต์พระใส่บาตรและร่วมรับพรพระยามเช้ากันครับ นิมนต์ครับ ครับ ทุกลูก
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ
เจริญสุข
ครับนี่เจอหลวงพี่เลย ทางไม่ดีอ้อมมาห้าโลกว่า อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ <laughs> เป็นไรครับ อุ้ยพอดีเลย <laughs> อุ้ยรับพรแล้วไปเลยจักรยานตายในหน้าที่ <laughs>
ขาตั้งไม่มี
อ๋อมีครับ แต่มันไม่ค่อยพอดีใช้พิงเอาครับ ง่ายกว่าครับ โอ้ย เจอด้วย เจอหันหานด้วย เจอหันหานด้วย หันหานอยู่ตรงนู้น <laughs> สงสัยพรถึงแล้วครับ <laughs> นู่นหันหานอยู่นู่นเพื่อนเราเออ หันหานเออไม่เจอกันเลยหันหาน นิมนต์ครับ ครับ นิมนต์ครับ โอ้ โอ้
ภวะอภิวันทนาสีเรียสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลังเจริญสุขจ้า
ครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอหลายวันเลยสวัสดีครับ ทางเละเลย โอเคครับครับ สวัสดีครับพี่เปียกพี่ต้อม อนุโมทนาบุญครับพี่ โอ้ต้องบูทเลยนะนี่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 เละขนาดต้องบูทเลย ผมมาอ้อมไกลเลย ครับได้ครับ ตามไปดูครับว่าเละขนาดไหนทำไมเราต้องอ้อมไปฮะ แต่เดี๋ยวไปตลาดดีกว่าอ้อมไปตลาดหาของกินด้วยนี่ ทุกครับดูกิจวัตรพระนะครับ ทักทาย เอฟ ซี เราหน่อยดีกว่า สวัสดีครับป้านิ่มนี่ทางเห็นไหมเละขนาดไหน สวัสดีครับคนสวยครับไม่เจอกันหลายอาทิตย์เลยนะครับไปเรียนหนังสือครับ ไปเรียนหนังสือ นี่ ส่งไปอบรมนิสัยไม่ดีเลยต้องไปอบรม <laughs> ว่าไงลูกฮะ ฮะ